ตอนที่2ที่จังหวัดเชียงใหม่ บ้านคุณลุงของทศพลหลังใหญ่ไม่น้อย คุณลุงของทศพลอาศัยอยู่คนเดียวกับคนรับใช้ที่คอยดูแลบ้าน และก็บุรุษพยาบาลที่จ้างมาดูแลพิเศษ ทศพลมองไปรอบๆบ้านด้วยสายตาโศกเศร้า ฉันเสียใจด้วยจริงๆนะคะ สายตาของเขาทำให้เธอรู้สึกโศกเศร้าไปด้วย ลุงเป็นพี่ชายของแม่ คุณลุงดูแลผม แถมยังดูแลแบบไม่คิดจะมองผู้หญิงคนไหน อยู่เป็นโสดมาตลอด แม่ของผมเป็นโรคหัวใจ ท่านรู้ตั้งแต่ตอนตั้งท้อง หมอบอกให้เอาออก แม่ก็ไม่ยอม คลอดผมได้ไม่นาน แม่ก็จากไป ลลิตาคิดไม่ถึงว่าเจ้านายที่ดูแสน perfect ตรงหน้าจะมีอดีตที่น่าสงสารขนาดนี้ ส่วนพ่อของผมก็ไม่เคยคิดจะรับผิดชอบ จนถึงทุกวันนี้ยังไม่ได้ติดต่อกันเลย ผมจึงโตมากับลุง และรักลุงเหมือนพ่อแท้ๆ แล้วท่านก็ยังเป็นญาติเพียงคนเดียวของผม เมื่อก่อนอยู่ด้วยกันตลอด ผมเพิ่งจะได้แยกจากท่านก็ตอนที่มาเปิดบริษัทที่กรุงเทพ ไม่รู้อะไรดลใจ ตอนนี้เธอรู้สึกสงสารเจ้านายหนุ่มของตัวเองเหลือเกิน ลลิตาเดินเข้าไปกอด และลูบหลังปลอบใจผู้ชายตัวโต เธอสัมผัสได้ว่าเขากำลังเสียใจมาก หัวใจของเขากำลังแตกสลาย พร้อมกับเสียงสะอื้นเบาๆ เธอชอบเจ้านายของตัวเองเข้าให้แล้วจริงๆ งานศพผ่านพ้นไปเรียบร้อย ลลิตาอยู่ช่วยดูแลงาน และดูแลความรู้สึกของทศพล เธอเป็นห่วงเขาจริงๆ เพราะแต่ละวันเขาเอาแต่ทำหน้าเศร้า คุณทศพล ฉันทำซุปเอาไว้ให้ หลายวันนี้คุณไม่ค่อยทานอะไรเลย แม่บ้านทำอาหารเอาไว้หลายอย่าง แต่ทศพลทานเพียงเล็กน้อย วันนี้เธอลงทุนเข้าครัวเอง เผื่อเขาจะเกรงใจและทานอาหารมากขึ้น ขอบคุณมากนะ ที่ช่วยผมในหลายๆเรื่อง เขาส่งยิ้มอันอบอุ่นให้แก่หญิงสาวในยามที่เขารู้สึกท้อ และได้ตาเหมือนดอกไม้สวยงาม ที่ช่วยทำให้หัวใจของเขารู้สึกดี ไม่เป็นอะไรค่ะ ฉันยินดี ลลิตา คุณมาเป็นแม่ให้ลูกของผมได้ไหม หลังจากที่ได้อยู่กันหลายวัน เขาแน่ใจแล้วว่าต้องการทำแบบนี้ ใบหน้าสวยแสดงอาการตกใจ คิดไม่ถึงว่าทศพลจะพูดเรื่องนี้ออกมา ผมยังโสด และอยากสร้างครอบครัว คุณเองก็อยากมีลูก ความต้องการของเรามันตรงกันใช่ไหม เดี๋ยวค่ะ คุณลุงของคุณเพิ่งเสียไป คุณค่อยๆคิดก่อนเถอะ คุณอาจจะไม่อยากมีลูกกับฉันก็ได้ มีสาวสวยให้คุณเลือกตั้งมากมาย อย่างเช่นคุณซูซี่ ตอนนี้เธอไม่เข้าใจว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่กันแน่ ผมเลือกคุณนะ ทำไมเป็นฉันคะ ตอนนี้เธอเริ่มสงสัยจริงๆ ปกติเจ้านายของเธอไม่ใช่คนพูดจาล้อเล่น ลลิตา ไม่ใช่ว่าผู้หญิงทุกคนจะมีความเป็นแม่ นั่นคือเหตุผลที่ผมบอกเลิกซูซี่ เธอเกลียดเด็ก ไม่ใช่แค่นั้น เธอไม่อยากตั้งท้องเพราะกลัวรูปร่างเสีย เธอต่างจากคุณมาก ตอนนี้คุณกำลังป่วย และคุณก็อยากมีลูก เหมือนแม่ของผมที่สละตัวเองเพื่อลูก ผมจริงจังนะ ลลิตามองใบหน้าอันหล่อเหลา ทศพลคือผู้ชายในอุดมคติ เธอคงหาผู้ชายดีๆอย่างเขาไม่ได้อีกแล้ว ความรู้สึกที่อยู่ในใจลึกๆ ทำให้เธอมั่นใจว่า หากได้นอนร่วมเตียงกัน เธอไม่รังเกียจเขาอย่างแน่นอน ฉันตกลงค่ะ แต่ว่าฉันมีเงื่อนไข จริงเหรอ ขอบคุณมากนะ ว่าแต่เงื่อนไขของคุณคืออะไร ทศพลยิ้มออกมาอย่างรู้สึกดีใจ ถ้าภายใน1 ปี ฉันยังไม่ท้อง เราต้องยุติเรื่องนี้กันตกลงไหมคะ เธอไม่รู้ว่าร่างกายจะทนรับไหวไหม แม้ว่าจะรู้สึกชอบทศพล แต่เธอก็ไม่อยากรั้งเขาไว้ในภายหลัง ได้สิ และอีกเรื่องหนึ่ง ฉันอยากให้เรื่องนี้เป็นความลับระหว่างเราสองคน ฉันไม่อยากมีปัญหานี้ที่ทำงาน การที่มีอะไรกับเจ้านาย คงไม่พ้นการถูกนินทาอย่างแน่นอน ลลิตารู้สึกกลุ้มใจ ทำไมล่ะ พวกเราต้องแต่งงานกันนะ เดี๋ยวก่อนค่ะ ฉันยังไม่ได้พูดเรื่องแต่งงานเลยนะ สำหรับเธอก็แค่ผูกพันทางกาย หากว่าท้องก็ช่วยกันรับผิดชอบ สำหรับฉันต้องการพ่อให้ลูกไม่ใช่สามีค่ะ ไม่ได้หรอก ผมไม่อยากให้เป็นแบบนั้น ผมอยากเป็นสามีและพ่อที่ถูกต้องตามกฎหมาย เมื่อลูกเกิดมาจะได้ไม่มีปมด้อย ลลิตาทำหน้าประหลาดใจ ทศพลดูใส่ใจมากกว่าที่คิด เขาเป็นคนที่ละเอียดรอบคอบจริงๆ ก็ได้ค่ะ แต่ถ้าฉันไม่ท้อง หลังจาก1 ปี เราต้องหย่ากันนะคะ และที่สำคัญเราสองคนต้องต่างคนต่างอยู่ ตอนนี้เธอพยายามขีดเส้น เพราะไม่อยากชอบเขาไปมากกว่านี้ ถึงผมจะไม่ชอบความคิดนี้เท่าไหร่ แต่ก็ตกลงครับ ถ้าอย่างนั้น เรามาเริ่มทำลูกกันวันนี้เลยดีไหม เขายิ้มอย่างเจ้าเล่ห์ เดี๋ยวก่อนค่ะ ร่างกายฉันยังไม่พร้อม ลลิตาบอกปัดอย่างเขินอาย คือว่าผู้หญิงจะตั้งท้องง่ายก็ต้องมีการนับวัน คุณเข้าใจที่ฉันพูดไหมคะ เอาเป็นว่าสำหรับฉันก็อีกประมาณ2 อาทิตย์ค่ะ รู้สึกน่าอายชะมัดที่ต้องพูดเรื่องพวกนี้ ก็ได้ครับ ผมจะรอ สรุปว่าเราสองคนทำสัญญากันแล้วนะ สัญญาที่ไม่มีใบกระดาษให้เซ็นทำให้หัวใจของเธอรู้สึกเบาหวิว ถึงเขากับเธอจะเริ่มต้นผูกพันกัน แต่ก็ไม่ใช่การผูกพันเพราะความรัก หลังจากที่งานศพได้จบลงเรียบร้อยลลิตากลับมาที่กรุงเทพ กลับมาใช้ชีวิตตามปกติ ในที่สุดเธอก็ต้องบอกเรื่องแต่งงานให้น้องสาวได้ฟัง พี่จะแต่งงานอย่างนั้นหรอ ทำไมกระทันหันแบบนี้ มีนาทำหน้าตกใจ ใช่ พี่เองก็คิดไม่ถึงเหมือนกัน ลลิตาเองก็คาดไม่ถึง แต่ในเมื่อเป็นข้อตกลง เธอได้แต่ทำตามเท่านั้น ว่าแต่พี่ทั้งสองคนก็เหมาะสมกันดีนะ แล้วจะจัดงานแต่งกันยังไง มีนาเองก็ไม่ได้รู้สึกติดใจอะไร ถ้าจะได้ผู้ชายที่เพียบพร้อมอย่างทศพลมาเป็นพี่เขย ไม่ได้จัดงานแต่ง แค่จดทะเบียนสมรสกันเฉยๆ นี่เป็นข้อตกลงใหม่ที่เธอกับทศพลเพิ่งพูดคุยกันเมื่อไม่กี่วันก่อน หมายความว่ายังไง ทำไมถึงไม่จัดงานแต่ง มีนารู้สึกตกใจกับความคิดของพี่สาว ก็พี่อยากให้เรื่องนี้เป็นความลับ รู้กันแค่สองคนเท่านั้น หากว่าเธอไม่สามารถตั้งครรภ์ได้ ทศพลจะได้เดินจากเธอไปโดยที่ไม่มีข้อกังขา ทำแบบนี้มันจะดีหรอพี่ตา มันเป็นข้อเสนอของพี่เองแหละ พี่คิดมาดีแล้ว ลลิตาตัดบทของน้องสาว ส่วนมีนาทำได้แต่เพียงถอนหายใจ แม้ว่าจะเป็นฝาแฝดกัน แต่ความคิดนั้นต่างกันสุดขั้ว วันเวลาผ่านไปไวกว่าที่คิด ในที่สุดก็ถึงวันที่นัดจดทะเบียนสมรส วันนี้ก็เป็นวันที่เธอพร้อมสำหรับเรื่องบนเตียงด้วย ทศพลกับเธอตกลงกันเอาไว้ว่า หลังจากจดทะเบียนสมรสเสร็จ เธอจะไปที่บ้านของเขา เพื่อที่จะสานต่อเรื่องนั้น คิดดูแล้วไม่ต่างจากการเข้าหอเลย ลลิตามองทะเบียนสมรสด้วยความรู้สึกแปลกประหลาดอยู่ในหัวใจ เธอรู้สึกดีใจมาก หลังจากนี้เป็นระยะเวลา1 ปี เธอคือภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายของทศพล รถยนต์ราคาแพงถูกขับมาจอดอยู่ที่หน้าบ้านเดี่ยว ที่อยู่ในโครงการหมู่บ้านจัดสรรราคาแพง เธอเห็นป้ายซื้อขายที่อยู่หน้าโครงการ บ้านในหมู่บ้านนี้มีมูลค่าเริ่มต้นที่10 ล้าน เธอไม่แปลกใจเลยที่ทศพลจะอาศัยอยู่ในหมู่บ้านจัดสรรราคาแพง แต่สิ่งที่เธอแปลกใจก็คือเขาอยู่ที่นี่คนเดียว คุณอยู่ที่นี่คนเดียวจริงๆหรอคะ ลลิตามองไปรอบบ้าน บ้านของทศพลสะอาดมาก และยังเป็นระเบียบเรียบร้อยกว่าบ้านของเธอเสียอีก ใช่ครับ ผมใช้บริการทำความสะอาดที่เพื่อนของผมเป็นเจ้าของอยู่ สะดวกและสบายดี ผมเองก็ชอบความเป็นส่วนตัว ไม่อยากให้ใครมาวุ่นวายเท่าไหร่ ลลิตาพยักหน้า ผู้ชายโสดอย่างเขาชอบความเป็นส่วนตัว เป็นเรื่องธรรมดา แต่ตอนนี้สิ่งที่เธอต้องรู้สึกประหม่าก็คือเรื่องที่เธอจะต้องทำกับสามีป้ายแดง ฉันขอตัวขึ้นไปอาบน้ำก่อนได้ไหมคะ เชิญครับ เดี๋ยวผมพาขึ้นไปที่ห้องนอน ลลิตารู้สึกเขินอายที่ได้ยินคำว่าห้องนอน หัวสมองของเธอกำลังจินตนาการไปไกล ตอนนี้เธอเริ่มทำตัวไม่ถูกจริงๆ ชุดชั้นในที่เซ็กซี่ ทศพลจะชอบแบบนี้ไหมนะ หลังจากอาบน้ำเสร็จ ลลิตาเตรียมตัวเตรียมใจมาพร้อมแล้ว เธอสวมชุดคลุมอาบน้ำเดินออกจากห้องน้ำก็พบว่าทศพลยืนอยู่ และเสื้อผ้าของเขาเหมือนกับว่ากำลังจะออกไปข้างนอก ลิตา ผมขอโทษด้วย พอดีมีงานด่วนเข้ามา ผมต้องรีบเดินทางไปต่างจังหวัด อย่างนั้นเหรอคะ ลลิตาทำเสียงผิดหวัง ผมขอโทษนะ ทั้งที่เป็นวันสำคัญของเราแท้ๆ แต่ว่าผมจะรีบกลับมา เขากำลังรู้สึกผิดมากมาย ไม่เป็นอะไรหรอกค่ะ ลลิตาฝืนยิ้ม ทศพลรู้สึกผิดที่ทำให้ภรรยาต้องพลาดโอกาสสำคัญ ในตอนนี้ก็ได้จดทะเบียนสมรสกันแล้ว เขารู้สึกอยากทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการมานาน ยังไม่ทันที่ลลิตาได้ตั้งตัว ก็ถูกสามีดึงเข้าไปจูบ ทศพลจูบเธออย่างดูดดื่ม จนทำให้หัวใจของเธอเต้นรัวแทบคลั่ง เอาไว้ผมจะมาสานต่อทีหลังนะ ผมต้องไปแล้ว เขาต้องพยายามตัดใจและรีบออกเดินทาง ลลิตามองแผ่นหลังกว้างอันอบอุ่น ด้วยความรู้สึกเสียดาย ตอนนี้แก้มของเธอแดงกล่ำ จูบเมื่อคู่นี้ทำให้หัวใจเต้นแรงมาก นี่คงเป็นจุดเริ่มต้นของความเป็นสามีภรรยา หรือว่ามันเป็นแค่จูบธรรมดา ตอนนี้เธอแยกไม่ออกเลย ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับเธอจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากกว่านี้ไหม ทศพลไปจัดงานเร่งด่วนที่ต่างจังหวัดประมาณ 2-3 วัน ลลิตาเองก็คอยดูแลงานในบริษัทให้เรียบร้อย แทนสามีของตัวเอง ช่วงนี้เธอรู้สึกว่าตัวเองไม่ร่าเริง และถอนหายใจอยู่ตลอดเวลา ถึงแม้ว่าทศพลจะไปทำงานต่างจังหวัด เขาก็ยังส่งข้อความหาเธอ แม้ว่าจะไม่ได้คุยกันมากก็ตาม ในขณะที่กำลังคิดอะไรเพลินๆ เสียงกดกิ่งหน้าประตูบ้านก็ดังขึ้น ลลิตารีบเดินไปเปิดประตูบ้าน ก็พบว่าทศพลยืนอยู่ตรงนั้น เธอยิ้มกว้างออกมาอย่างดีใจ ยังไม่ทันที่จะได้ทักทาย เธอก็ถูกเขาดึงเข้าไปกอด เคลียร์งานเสร็จผมก็รีบกลับมาเลยนะ คิดถึงคุณมากเลย คำว่าคิดถึงทำให้หัวใจของเธอเต้นไม่เป็นจังหวะอีกครั้ง ลลิตาได้แต่อมยิ้ม แต่ก็สงวนท่าทีเอาไว้ คุณทานอะไรมาหรือยังคะ ให้ฉันทำอาหารเย็นให้กินไหม ทศพลพยักหน้า เขารู้สึกดีใจที่ลลิตาเริ่มสนิทสนมกับเขามากกว่าแต่ก่อน คืนนี้ผมขอค้างที่นี่นะ ลลิตาได้แต่พยักหน้า ทั้งที่เขินอาย จะให้เธอปฏิเสธได้อย่างไรเล่า ในเมื่อเธอกับเขาเป็นสามีภรรยากัน และยังมีข้อตกลงที่ต้องทำร่วมกันอีกต่างหาก ลลิตาเลือกทำอาหารง่ายๆจัดเสิร์ฟไว้บนโต๊ะ และอาหารบางอย่างเธอก็ใช้บริการส่งอาหารถึงบ้าน ตอนนี้บนโต๊ะทานอาหารมีแต่ของน่ากิน และมีอาหารจานโปรดของทศพลด้วย หลังจากที่ได้อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า ทศพลก็ลงมาทานอาหารเย็นด้วยกันกับลลิตา ตอนนี้ทำให้เขารู้สึกเหมือนกับว่าเขามีครอบครัวอีกครั้ง เวลานี้ช่างเป็นเวลาที่มีความหมายสำหรับเขาเหลือเกิน วันหยุดเสาร์อาทิตย์นี้เราไปหาพ่อแม่คุณดีไหม เขาอยากแนะนำตัวจะแย่อยู่แล้ว ไม่ได้หรอกค่ะ ฉันคิดว่ายังไม่ถึงเวลาที่เหมาะสม ลลิตารีบปฏิเสธออกมา ทำไมล่ะ เราสองคนจดทะเบียนสมรสกันแล้ว คุณก็รู้นี่คะว่าเราแต่งงานกัน ก็แค่เพียงสัญญา หากว่า1 ปีนี้ฉันมีลูกไม่ได้ เราสองคนก็ต้องหย่ากัน ฉันไม่อยากให้พวกท่านมองคุณไม่ดี ลลิตาบอกเหตุผลไปตามตรง วินาทีนี้ทศพลรู้สึกว่าเขาเลือกผู้หญิงไม่ผิด ผู้หญิงอย่างลลิตายิ่งได้อยู่ใกล้เขาก็ยิ่งหลงไหล และชอบเธอมากขึ้น คงไม่มีค่ำคืนไหนที่จะวิเศษไปกว่าค่ำคืนนี้ ภายในห้องนอน ลลิตาทิ้งความเขินอายทุกอย่าง ทศพลกับเธอแนบชิดกันด้วยเรือนร่างเปลือยเปล่า ภายในใจเธอคิดแค่ว่าสิ่งที่กำลังทำอยู่ตอนนี้ก็เพื่อลูก แต่ทว่าไม่ใช่เลย วินาทีที่เขาได้ครอบครองเธอ ความอ่อนโยนและความนุ่มนวลของเขา ได้ผูกมัดหัวใจของเธอ ถ้าเลือกได้ เธอก็อยากอยู่แบบนี้ตลอดไป โปรดติดตามตอนต่อไปค่ะ